วันนี้ฮะเรากลับมากันกับรายการ Rap It Up เด่นรายการที่เราจะมารวมข่าวสารฮิปฮอปประจำอาทิตย์นะหลาย ๆ เรื่องเรื่องสั้น ๆ ฮะ มารวมให้ทุกท่านได้ฟังกันกับวันนี้ ที่ล่าสุดฮะ มีการไลฟ์สดเล่นดนตรีของ Offset เนาะที่ Offset เนี่ยจะนำเงินไปบริจาค และเขาก็ได้ชวนเพื่อนๆของเขามา หนึ่งในนั้นก็คือ Young Thug ฮะ Thugger Thugger ของเราน่ะได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่เขาเนี่ย overdose และเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะ แต่หมอเนี่ยช่วยกลับมาได้ และเล่าถึงประสบการณ์นั้นให้เพื่อนๆได้ฟังกัน นอกจากนั้นยังมีข่าวของเทคาชิ หกเก้า ที่กำลังจะออกเพลง ในวันที่ แปด เดือนหน้านี้ฮะ เพื่อนๆที่คิดถึงก็อย่าลืมรอฟังกันได้เลย แล้ววันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ และเมื่อวันพุธที่ผ่านมาฮะ Offset ของเราเนี่ย ก็ได้จากทีมร่วมกับ Young Thug Rich the Kid แล้วก็เพื่อนๆของเขาฮะ เพื่อที่จะไลฟ์สดสตรีมมิ่งกับรายการ Offset and Friends ฮะ ที่เขาจะรวมเพื่อนของเขามาเล่นดนตรี แล้วก็นำเงินทั้งหมดเนี่ย ไปบริจาคให้กับ Atlanta Community Food Bank ฮะ ที่จะนำเงินเนี่ย ไปช่วยทำอาหาร แล้วก็เอาไปให้คนยากไร้คนไม่มีบ้านอยู่นั่นเอง ในงานนี้เนี่ย Young Thug ฮะก่อนที่เขาจะเล่นเพลงเพลงหนึ่ง เขาก็ได้พูดถึงประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าเขาเนี่ยได้ตายไปแล้ว มาเล่าให้ทุกคนเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังกันฮะ และทุกคนก็น่าจะรู้ว่า Thugger Thugger ของเราเนี่ยเป็นคนที่ติด lean เป็นอย่างมากเลยนะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเว้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาขยับตัวไม่ได้เลย แล้วก็ได้บอกเพื่อนว่าเฮ้ยโทรเรียกรถพยาบาลหน่อย คือกูขยับตัวไม่ได้เลยจริง ๆ จนกระทั่งรถพยาบาลมาถึงฮะ Young Thug ของเราก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวลงไปรถพยาบาลได้ด้วยซ้ำทีมแพทย์เนี่ยก็ต้องมาช่วยกันพยุงพาเขาไปที่โรงพยาบาลฮะ ก่อนที่ Thug บอกว่าตอนที่เขาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขารู้สึกเหมือนจะหมดแรง แล้วก็หลับไป หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาฮะ พยาบาลและหมอเนี่ยก็ได้มาอธิบายให้เขาฟังว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เกิดอาการตับและไตวายพร้อมกัน ซึ่งทำให้เขาเนี่ยตายไปแล้วฮะ เสียชีวิตไปก่อนที่หมอจะช่วยได้ และสุดท้าย Thug ของเราเนี่ยก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลกว่า สิบเจ็ด วัน ก่อนที่เขาจะได้ออกมาฮะ และตอนที่เขาออกมาเนี่ยแม่เขาเนี่ยก็ให้คำปรึกษาว่ามันน่ากลัวเกินไปหรือเปล่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะยังไม่หายดีมั้ง ลองย้ายโรงพยาบาลไปหาอีกโรงพยาบาลหนึ่งดีกว่า เพื่ออีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยอาจจะให้คำปรึกษาอะไรเพิ่มขึ้นได้ด้วยซ้ำทางโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งเนี่ยก็ได้บอก Thug ว่าเขาเนี่ย ตายไปแล้วจริงๆฮะ ตอนที่เขาตับและก็ไตเนี่ยวายพร้อมกันนะ มันทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยเปลี่ยนตัวลงแล้วเขาเนี่ยได้เสียชีวิตไปพักหนึ่ง เขาเลยก็เลยได้ออกมาแล้วก็แต่งเพลงที่เขาได้ตั้งชื่อไว้ว่า Killed Before หรือถูกฆ่าไปแล้ว ซึ่งเพลงเพลงนั้นเนี่ยมันก็พูดถึงเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นี่เองฮะ นอกจากนั้นสุดท้ายเรายังมีข่าวอีกข่าวหนึ่งฮะ ที่ French Montana ยังไม่หายซ่าฮะ French Montana ยังออกมาพูดพร่ำทำเพลงพูดมากอยู่ บอกว่าเพลง Unforgettable ของเขากับ Swae Lee นั้นน่ะ ตอนแรกเนี่ยเพลงมันไม่ได้หน้าตาอย่างนี้เลย ตอนแรกเพลงเนี่ยมันมาแบบไม่มี structure ไม่มีโครงสร้างเละๆเทะๆมาตอนที่ Swae Lee ส่งมา และ French Montana เขานี่เองนี่แหละ ที่เป็นคนทำให้เพลงเนี่ยออกมาหน้าตาอย่างนั้น ไม่งั้นเพลงเนี่ยคงจะไม่มีวันออกมาเป็น Unforgettable ที่เราได้เห็นกัน และในคอมเมนต์ของคลิปคลิปนั้นฮะ ก็คือ Swae Lee ออกมาคอมเมนต์ว่า cap หรือบอกว่ามึงอะโกหกนั่นเอง งานนี้ก็เลยทำให้ French Montana จ่อยไปเลย แล้วเขาก็ได้ออกมาคอมเมนต์ต่อจาก Swae Lee บอกว่า เฮ้ย Swae Lee เพลง Unforgettable เนี่ยพวกเราเนี่ยชนะกันทั้งคู่เลยเพลงเนี่ย win-win ทั้งคู่เราจะมาทะเลาะกันทำไมวะ เพลงก็ดังจะตาย เรามาทะเลาะกันเรื่องอื่นดีกว่ามั้งทะเลาะกันเรื่องลิงดีกว่าลิงที่มึงเลี้ยงเนี่ยกูเลี้ยงมาก่อนมึงอีกมึงจะมาโม้อะไรวะนั่นแหละฮะรู้สึกว่า French Montana ของเราก็ยังจะไม่เข็ดและหลังจากนี้อาจจะมีหลาย ๆ คนที่ขอพูดไว้เลยว่าก็คงจะ ไม่กล้าทำเพลงกับ French Montana ของเราอีกต่อไป และ สาม เรื่องของเราในวันนี้เพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันปล่อยเพลงวันที่ แปด ในเดือนหน้าของ Tekashi หกเก้า ประสบการณ์เฉียดตายหรือเรียกว่าตายไปแล้วของ Young Thug แล้วก็ French Montana กับความซ่าของเขาที่ไม่หายไปสักที รู้สึกยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.